วันแรกพ่อๆกันที่ บ้านเป็ด ตำบลเวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเต้ยลาเรียบร้อยแล้วครับ สัมภาษณ์ เป็นไงบ้างครับแม่วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกบ่
สนุกมากมากเล้ย
โอ เป็นไงอลังการไหมเวทีครับ
อลังการ
อลังการปาดแม่มาแต่ตอนไหนแล้วนี่กลางวัน
มาแต่ตอนกลางวัน
ตอนกลางวันบ่ปาดโอเคครับ สุดยอดสุดยอด ครับ ปาดพี่น้อง เอฟ ซี เดนเซอร์ก็หลายหลาย
เมียกันเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ได้ดอกว่าไก่
เอียงนอกวันนี้ เป็นไงพ่อ ม่วนบ่ครับม่วนบ่ครับสวัสดีครับม่วนบ่ ม่วนแล้วเนาะ ปาด เขามอบอีหยังให้กันเนาะบัดนี้
ตายไปกับเทกับเผากันเด้อ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เออ ปาถามหาคอนวอยแล้ว ปาดูนักดนตรีครับ
มันโอ้ยหนอบารมีเนาะ
สุดยอดพี่น้องโอ้ย
บรรลุเบอร์เนี่ยบอ
สุดยอดครับสุดยอด
ข้าวเลยค่ะ มีบอลจะข้าวมาเลย ขอบคุณค่ะ
ไปเจอกันในบ้านเป็ด
เย่ๆเลย
หยอกหยอกหยอกเขาหยอก
เดี๋ยวเห็นแต่ตา
อะไรครับของกลางของกลาง ปาด
เออยังไงนี่
ครับสวัสดีครับ
ยังไงนี่ไม่ support เลยเหรอ
support <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวมาให้ทิปแดนเซอร์ เออ
สมัครนักร้องบนรถแห่
ได้ได้ว่างอยู่ครับ
อันนี้ยิ้มจาก iPhone สิบหก Pro Max สีบราวน์นะคะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยว เจอกันครับ
Pro Max สีบราวน์
นี่พี่ๆนะเชื่อครับครับเอารูปได้ที่เพจนะครับ ป่าพี่น้องโอ้ยมือตึบแล้วเอาไปข้างหลังครับ นี่พี่น้องบรรยากาศด้านหลังครับโอ้ สวัสดีครับ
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 โอ้ยนะครับผม
<laughs> มวนมวนมวนบ่วันนี้มวนเนาะ
มวนครับมวนเลยครับ
มวนกรุ๊ปเนาะเพราะแมนอยู่เขาใหญ่เนาะหนาว
แม่นครับอากาศเย็นครับมื้อนี้ครับอากาศดีอากาศดีครับ
<laughs> อากาศดีมาก
ฟ้อนมือเหือบ่อเลยครับมื้อนี้ครับ
<laughs> ดาวเดือนอุ้ยไปดูพี่สุ ปาดพี่สุครับแหมโอ
ลบลบเพลงออกแล้วก็บันทึกรูปเลยจ้ะ
้สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะ
พ่อ
จ้า มีของใครบ้างเนี่ยมีของเสี่ยอาร์มด้วยนะเนี่ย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 เสี่ยอาร์มเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปา จริงบ่ ปาดสุดยอดสุดยอดปา
เสี่ยอาร์มด้วยนะ
Happy Birthday ครับ
นี่ไงเสี่ยอาร์มไงเสี่ยอาร์มให้กำลังใจพี่สู่วันเกิด
ใช่ครับ เดี๋ยว
Happy Birthday
ครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวห้องยายแหลมให้
ไปเขียน ครับ ไป
พ่อ
ก็นะ
พ่อ
ห้องตายอ่ะ พ่อ
ไปไหนมาอีลากลับแล้ว
นอน โอ้ย พ่อถ่ายแต่เช็คซาวพ่อไปกินดีกอเจนสองเม็ดแล้วก็นอน
หลับเลยยาวปาด
เพิ่งตื่นนี่ ตอนนี้ก็จะหากินอ่ะกาแฟ
กินกาแฟบ่ปาดพอ
โอ้
ไปที่รถ
ฝากเลยนะคะวันนี้เก้าโมงเช้า
หน้า
เอาอันนี้ก่อน Happy birthday to you มีความ
อุ้ยขอบคุณคร
อ่
สุขมากๆร
ับขอบคุณพี่การ
า
วยรวยรวยรวยจ้า
ชัยขอบคุณน้องอาร์มเสี่ยอาร์มเนี่ยเสี่ยอาร์มเนี่ยเสี่ยอาร์มฝั่งไหนนี่
ป้าจัดให้อีก
นี่ไงนี่ไง
อุ้ย Happy birthday
สุดยอดสุดยอด
เสี่ยอาร์มแล้วก็น้องน้องวัดซีน้องวัดศิวดลพี่ต้นวิมลชัยน้องเจียนแล้วก็พี่พี่ฮักแพงนะคะพี่ยูแล้วก็พี่สาวแล้วก็น้องสาวหลายๆคน
โอ้ ปาด birthday ครับ birthday
ขอบคุณกำลังใจติ๊บหน้าเวทีด้วยนะคะ
จ้า
ปาด
ไม่ใช่แค่มาลัยแต่เป็นติ๊บหน้าเวทีทุกคนเลย วันนี้ปล่อยเพลงผลงานเพลง
ทึ่ง
cover อ่า
cover
ทึ่งบาป
cover ทั้งบาปทั้งคิดฮอดอาย cover ของน้องหมิวรัชดาพรสาวน้อยละเพลินโชว์เก่ามองเสาและพี่น้องนี่ไงคนตัดต่อทีมงานของเสี่ย
ใช่ไหม
ยังตัดไม่เสร็จเลยนู่นน่ะ
อาร์ม นี
พ่อ่
น้องเลยน้องอาร์มเลย
ยังไม่ได้นอนเลยนี่
ได้ยินเขาบอกเก้าโมงเช้าไหม
ใช่ครับ
มันจะเสร็จไหมล่ะ
มันก็ต้องรอดูอ่ะ
ติดตามนะคะเด้อเวอร์ชันของพี่สุสายใยนะคะสาวน้อยละพรอินดี้และคอร์ดนะคะ
<laughs> ไป
ฝาก
ขอบคุณครับปังๆครับผม
ครับ
อ่าไปพิสูจน์พักผ่อนครับ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
อ่าไปแล้วครับแก้วน้ำ
แก้วน้ำมาไปแปลงร่างก่อนนะ
<laughs> ไปพ่อโน่นโน่นมาเดี๋ยวไปบ่นไปจมลูกน้องก่อน เสร็จยังมันเป็นตาเสร็จบ่วันนี้เอา มันเป็นตาเสร็จบ่ มันเป็นตาเสร็จบ่นี่มือนี่เอา
เออ ครับ บ่เสร็จไล่ออก
ไม่ก็ลองไม่เสร็จไม่เสร็จก็ไล่ออกแค่นั้นแหละ
เออไล่ออกแค่นั้นแหละ
ไล่มึงออกคนแรก
<laughs> ขอโทษครับพ่อ อันนี้ผู้บริหารใหญ่
นี่แหละผู้บริหารใหญ่
เออ เออผู้บริหาร
นอนอย่างเดียว
<laughs> โอเคเดี๋ยวอัพอัพเลยนะครับเพราะว่าป๋าอำนวยป๋าอำนวยรออยู่ป๋าอำนวยรออยู่
อัพเลย มีเน็ตไหม เดี๋ยวพี่เปิดให้
เออเปิดเปิดเลยไหมล่ะ
เปิดเลยเปิดหน้ามึงไงบอส
<laughs>
ออกแนวนักเลงซะแล้ว
ไปไหนมาเป็นเดือน
เออเอา
ติดธุระทางบ้าน
ธุระแม่งเยอะชิบหาย
<laughs>
<laughs> ว่าเมียเมียได้ง่ายโรงเรียน
โอ้
โอ
ก็เลย
เอา
้
ต้อง
เมียเป็นเด็กน้อยเหรอ
เป็นบอเป็นครู
โอ้สิ
<laughs> ได้อันนี้ได้ <laughs> อันนี้ได้ อันนี้ได้
อีสานเรคคอร์ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ไปไปเจอกัน
พรุ่งนี้ผมไปลำเพลินโชว์เด้ ใกล้โคราชพอดีกลับบ้านพอดีก็เลยว่าเดี๋ยวใช่ใช่พ่อ
ปาจีนใช่ไหม วันนี้สิ
เว้ยวันนี้วันนี้แหละเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เออพรุ่งนี้ที่อะไรล่ะ
อ่ะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกสองสามมื้อ เดี๋ยวจะไปกำแพงเพชรด้วยพอดีไทยรถแห่เล่นกำแพงเพชรเลยเดี๋ยวเอาของฝากมาหาพ่อ
ปังปัง
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเสนอเจ้าภาพ
ได้ข่าวว่ารถ คันใหม่น่ะยังไม่เสร็จงานเข้าแล้วเหรอ
งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วพ่อ
จองสิบสองล้อเลยใช่ไหม
ใช่งานแล้วงานนี้งานใหญ่มาก
อ่า
อยากให้พ่อได้ไปดิ แล้วกำลังเสนอพ่อกันชัยไปออสเตรเลีย
เออนี่แหละว่ากันใจไปไหม
พ่อกันชัยอยากไปอยากไปดูจิงโจ้วะสัน
โอ้
ต้องถามว่าจะไปไหมเขาเสนอแล้วต้องไป
เออ
ใช
สิ
ต้องไปต้องไปดิ
่
เออ
ฝากพี่น้องนะครับ
อืม
ชาวออสเตรเลียช่วยกันผลักดันไปบอกพี่ฝ้ายนะครับ บอกว่าอนุมัติด่วนนะครับผม
ยายไรยายไรก็จะไป
เออ
อย่าอะไรก็จะไปครับอย่าไปเล่นไปเล่นตลกนะครับนี่
เสียตะกาบะ ไปรอ
เออ
ตลกคนนี้หัวเร็วมากนะครับผม
เออ
หัวหมอมากนะครับ
โอ้โห
เร็วมากเลยครับ
<laughs> ไม่ความแบบว่าหมายถึงว่าการคิดมุกอะไรต่างๆ
เออ
แต่แต่แต่ว่าวันนี้ไปอยู่ใช่ไหมวันนี้น่ะ
เออ วันนี้
วันนี้บ้านเป็ด
ไม่ได้ไปพอพอดีนี่เดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะกลับไปทำธุระกันก่อนนะ
ไปลำเพลิน
เอาเอาเอา
ครับ
อยู่ใส่กับ
อันนี้
เดือนหน้า
เอาเลยเก็บ
หลังจากวันที่สองยาว
เสร็จแล้ว
หลังจากอีกแล้วกูอยากเสื้อเมื่อหลังจากตลอด
เมื่อนี่ผมต้องเอารถไปเฮ็ดอีกทีนี่ผู้จักสิของได้เมื่อไร
<laughs> อืม เอาไปนิดยัง
สั่งไปได้
อ่า
หกเจ็ดมือแล้ว เพราะว่าสิบห้ามือว่าซั่น
เอาดิเขา
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ได้
เชื่อมของพี่เอ็มครับ
เฮงเฮงปังปังๆนะครับ
จำแล้วกันเขาดิ อ่าพอกันชัยเรียบร้อยแล้ว
ไปหาแก้วมากินกาแฟก่อน
ปาดพอกันชัยชิวมาก
กอกแล้วก็ สดเลยยำเลย
แล้วก็เทน้ำร้อนตามใช่ไหม
เข้ามา
บ่เอาน้ำเย็นแล้วนี่
โอ้บอกมีแก้วอยู่
พอกันชัยไปแล้วครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเรามาอัพไฟล์ต่อนะครับผมไฟล์ไฟล์ไฟล์ พี่น้องเนาะ สลับบัญชีเนี่ย
เอาได้ก่อนก็ได้พี่
ไหนได้นี่เต็มเปล่าวะเอ้ยไม่เต็มในนี้ไม่เต็ม เอาสร้างโฟลเดอร์เอาเลื่อนแน่ ปอบ
เอาได้
เอ้ยบ่เต็มดอก
ล่างแล้วตัวเอานี่ไปไว้ไอ้ก็รอบนึง
นะครับอันนี้น้องบอสนะครับไทยรถแห่นะครับพี่น้อง
เก้าอี้หน่อย เก้าอี้หน่อยเอาเอามาสามพัน
เนาะ นะครับ ไม่ทำก็ให้ทำคือเขา พี่น้องนะครับเร่งด่วนนะครับเดี๋ยวจะได้ส่งให้ป๋าอำนวยตอนเช้าก็น่าจะเสร็จพอดี ความน้อยน่าจะตื่นอยู่ครับพี่น้อง
ฟาร์มนวยจะตื่นไหม
เดี๋ยวทักไปถามเพื่อน
<laughs>
นี่พิมพ์ก็จะไปนอนโคราชก่อนเนาะ
ตัว ใช่เข้าโคราชก่อนแล้วก็พรุ่งนี้อาจไม่ได้ไปด้วยดิ
เข้าโคราชก่อน
เพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวกลับไปนู่นนี่นั่นหรอ
เอาไปแป๊บเดียวครับไปแป๊บเดียว
อืมอ๋อไม่ได้อยู่นานใช่ไหม
ไปสนาม น่าจะอยู่ไม่นานเพราะว่ายี่สิบหกมีงาน
โอ
ก็เลย้ว่าไปสาวน้อยเพลินโชว์แวะไปหาเยี่ยมยาม
ก็ต้อง อ๋อแสดงว่าอาร์มจะไปด้วยใช่ไหมนี่กำแพงเพชรนี่
กำแพงเพชรไปครับหรือว่าเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวก็ เอากล้องเลนส์พี่ไว้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไว้สัก
อ่า
ตัวหนึ่งสองตัว
ได้เดี๋ยว
ก็จะไปถ่ายกับน้องต้าแต่ว่าพี่เชี่ยวน่าจะไม่ได้ไปพี่เชี่ยวน่าจะให้อยู่หน่วยสองนะครับ
ได้ได้ได้ อืม นี่เราน้องบอสไปด้วยแล้ว น้องบอสได้ไปไหมน้องบอสอ่ะ
ให้หยุดตัดงานดีกว่าเพราะว่า
อ๋อตัดงานเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้าไปทางนู้นคือมันเดินทางไกลเดี๋ยวมันจะเสียงานเสียการ
อืม อืมก็ กล้องขาว
เสร็จ ไม่ยากเดี๋ยว GoPro ไอ้กล้อง GoPro ผมก็มีอยู่ไอ้อันนั้นน่ะนะที่เพิ่งได้มา
อ่า พูดถึงอ่ะที่ว่าถ้า
ยังไม่ค่อยได้ใช้
ถ้าเขามีไอ้ เล่นไฟอ่ะ
ครับ
เอากล้องกลางตั้งไว้เล่นไฟแล้วก็ตาถ่าย
ใช่ ให้พี่เทียนช่วยเฝ้าให้กล้องกลางแค่นั้นจบ
อืมอืมใช่ใช่แค่นั้นแหละ
ว่าอยากได้ใหม่ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ลองดูสคริปต์ของไทยรถแห่แต่ว่าน่าจะเพลงใหม่เยอะอยู่แล้วแหละอันนี้ทำสคริปต์คร่าวๆไว้อยู่แล้วเพราะว่าไปไงปกติก็ไปงานใหม่เรื่อยๆอยู่แล้ว ต้องรอดูโอเค
เป็นไงเร็วไหม
ครับโอ้เร็วอยู่เด้
เฮ้ยเร็วอยู่นะ
เดี๋ยวจะทักป๋า
สี่นาที
ป๋ามหน่วยแล้วนะครับผม โอ้นี่นักมวยว่าหลับบ่นอนครับผมฟิตเปี้ย
<laughs> พี่เปี้ย เนี่ยไม่ปกติขึ้นชกเวลานี้
ครับ อ๋อ
ปกติเวลาไปชกนี่เนี่ยตีสี่ตีห้านี่แหละ
จริงเหรอ ปาดโอ
ใช่ ไปตั้ง้แต่ห้าโมงเย็น
ชัวชัวเลยไหม
เออ นี่แล้วหนาวหนาวเนี่ยเตะกันแต่ละทีเนี่ยวาย
<laughs> มัวโล
แซ่บเลย เป็นรอยเลยนะ
อ่ะ
เออ
โอเคเราได้เดินทางกลับเนาะนะครับผมโอเคพี่น้องฝากคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ด้วยนะครับผมนี่ส่งงานเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับต้องเป๊ะต้องนั้นรอติดตามรับชมนะครับเทิงบัตรเทิงคิดฮอดนะครับผม
ผมก็ยังไม่ทำขนาดนี้นะครับ
ฝาก
<laughs>
ฝากพี่น้องคอมเมนต์มาเนาะเออ
คอมเมนต์มานะครับผมว่าผ่านบอเพราะว่าอันนี้เอาจริงๆนี่คือคนแรก
ว่า cover เพลงหน้าเป็นไงเออ อืม
คนแรกของ
สาวน้อย
คนแรกของพวกเราเด็กที่
เออเออใช่คนอื่นคนอื่นเราไม่เคยรับเลยนะ
cover นะที่ไม่ใช่ ใช่คนอื่นนะ คนอื่นไม่เคยไม่เคยถ่ายเด้
ใช่ปกติถ่ายแค่ตัวเองเนาะ
จริงๆ ถ่ายแค่วงตัวเองแต่นี่เป็นสาวน้อย
ใช่ เออคนแรกจริง
ใช่ครับเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเหมือนบ้าน
น่าจะงาน
ใช่บ้านหลัง
อ่
ดีที่สุด
ที่สองขอ
า
ที่ทำมา
งเราไป
ใช่ครับอันนี้คนแรกจริงๆครับคนแรกของไทยรถแห่เพราะว่าปกติเราถ่ายกันเองไง
แล้วด้วย
ใช่เราถ่ายแต่ไทยรถแห่
เราถ่ายแค่ในวง อันนี้เป็นคนแรกนะโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ